ครับ เพท่าเอานะครับจาก Race เอ็น เอ นะครับโดยใช้ Yamaha นะครับ อาร์ วัน เอ็มนะครับนี่ครับอัครกิจครับอัครกิจวรโรจเจริญเดชครับเบนซ์เรซซิ่ง
โอ้โห อ่า
นี่นะครับหมายเลขห้าสิบเอ็ดนะครับ
นี่ไง Area ห้าสิบเอ็ดครับ
ครับ ต่อด้วยครับเก้าสิบเก้าครับภูดิตสุขเจริญ
อ่าจะดิ
บอสเอสั่งลุย at ยี่สิบห้าบาร์
เอาแล้ว
เขาให้ถ่ายเบอร์ไปถ่ายเอลพิตตี้ตากล้องนี่ยามาฮ่า วาย แซด เอฟ อาร์ วันครับ
ต่อไปครับ
หกห้าเก้าครับสุรเดชเจริญรัตน์ครับ Custom Paint Thailand นี่ครับ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน ครับสุรเดชเจริญรัตน์พี่ปรับโฟกัสหน่อยตากล้อง
ต่อไปฮะ
อ่ะ เอกทัศน์เศรษฐีธัญหารครับโมโตไรแฟน
จันทบุรี
จันทบุรี นะครับหมายเลขสามสิบห้าครับ
ใช้โกกิ แซด เอ็กซ์ เชน อาร์
รัฐธรรมนูญบุญสองครับ ซี พี ทู Racing Team
ใช้ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน
ครับดูคติหนึ่งเดียวครับให้โปรโมตาด เก้าห้าศูนย์ Limited Speed Up ลังสรรค์ผู้เขียวปัด
โอ้โห อ่าต่อไปครับ
นายวันวันเก้าหนึ่งหนึ่งครับพันธวัฒน์นันทพันธ์โอเวอร์สเปซจูเนอร์สี่สิบการาด
กับ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน
ครับณัฐกรอิ่มใจสุขครับโอ้โหเวลาอันดับหนึ่งตอนนี้
ครับ
นะครับออคิดปาล์มโฮมหัวหินเรซซิ่งทีม
วายแซดเอฟ
นะครับ
อาร์ วัน
จากทีม ซี พี ทู
โอ้โหพัดลมตัวกระปิดหนึ่ง ช่างภาพครับคุณว่าไปเช็ดเลนก่อนได้ไหม
เออ ทำไมมันไม่โฟกัสเลยวะ
อ่ะมาแล้วชัดแล้วชัดแล้ว
วาย อาร์ ซี พัทยากฤษนเรศเย็นสวง
กับ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน
ปากทาง pit ปิดแล้วนะครับ ปากทาง pit ปิดแล้วใครที่
และปิดท้ายด้วยที ดี อาร์ Racing ครับ ที ดี Racing ซี พี ทู Racing Team นพพรสิทธิการปลูกครับ
กับ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน เช่นเดียวกันครับเอาละฮะ
เรามีโดรนด้วยนะครับด้านหลังครับธงจากพิเรลี่ธงจากยามาฮ่าและธงจาก ดี เอดี
นี่ อันนี้คือโฉมหน้านะครับนักแข่งที่หน้าตาอันหล่อเหลาของเรา
หล่อมากครับ
อ่าเบนเลซิ่งกลับมา run วงการอีกครั้งครับกับกิจกรรมครั้งแรกของเขาเลยนะครับกับการขับขี่ใน race ของนี้นะฮะ
ครับหมายเลขห้าสิบเอ็ด นะครับออกสตาร์ทในกิจที่สองครับอัคร
กิจ
อัครกิจ
ครับ
วรโรจน์ นะครับ
เจริญเดช
วรโรจน์เจริญเดชนะครับเบนซ์เรซซิ่งนะครับอ่ะโหตอนนี้ใน
อ่า
ใน live stream ครับให้กำลังใจพี่เบนซ์เยอะมากครับป่าเบนซ์ห้าสิบเอ็ดสู้สู้ หนึ่งเก้าสู้สู้
ขวานพรนพร
แชมป์ประจำสนามนะครับแล้วก็แชมป์ประจำรายการเนี่ยจะเป็นณัฐกรอิ่มใจสุขนะครับขอแค่ขี่จบครับ
ทีมงานออกครับทีมงานครับทีมงานร่มพี่เลี้ยงครับออกเลยครับ
รอบนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามี time limit อยู่ หนึ่ง นาที สิบหก นะครับเมื่อวาน qualify ทะลุยกกิจ
หนึ่งนาทีสิบหกต่อรอบ เอาแล้ว
ทะลุยกกิจนะครับ
เมื่อกี้ที่บอกทะลุทะลุนี่มันอะไรลูกสูบ
เวลาครับ
เวลาเวลา
เวลาอ๋อเหรอ
เวลาเวลา
ขี่เร็วกว่าหนึ่งนาทีสิบหก
เอาครับกล้องโฟกัสไปที่พี่เบนซ์ครับนี่ครับเป็นกำลังใจครับทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับนะครับเพื่อนรักในวงการของเราเสมอกับเบนซ์เรซซิ่งครับ
ฮะ
เรียกว่าหัวลากเลยก็ได้นะครับ
ใช่ครับเป็นหัวลากของวงการเลยครับ เฮียเบนซ์สู้สู้คุณพลวัตบอกหนึ่งหกสู้สู้
หนึ่งหกนี่ใครเอ่ย
พี่กามเบอร์สี่เก้าเขาชื่อพี่กามจริงเหรอวะ
<laughs> ใช่เหรอ
อะไรวะคุณบุ๊กบอกว่าเบอร์สี่เก้าชื่อพี่กาม ซี พี ทู สู้สู้
อ่าซี
ขอครับยืนหลังเส้นขาวนะครับใครที่ยืนดูอยู่ให้ยืนหลังเส้นขาวนะครับไม่เกาะกำแพงนะครับ
พีทู สองทีม
Please keep out from the wall. Keep out from the wall. Stand behind the white line, please. ยืนหลังเส้นขาวนะครับ
เอาแล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่รอบ warm up นะครับ warm up lap ก่อนนะครับหนึ่งรอบทีมงานออกให้ไวครับเดินไวนิดนึงครับออกจาก track ให้ไวนิดนึงครับทีมงาน
Warm up lap นะครับ
Warm up lap ครับปล่อยแล้วครับเรียบร้อยครับ
รถดับไปหนึ่งคันครับ
Warm up lap ครับไม่
Slow start ครับเรียกว่า slow start
เป็นไรครับตอนนี้
อ๋อ สตาร์ทแบบ slow life
อ่ายังไม่รีบยังไม่รีบตอนนี้เรื่องการ warm เครื่องแล้วก็จะ warm หน้ายางครับ warm grip ยางครับก่อน race การแข่งขันครับตัวนี้ทั้งหมด ห้า รอบสนามครับมี time limit อยู่ที่หนึ่งนาทีสิบหกวินาทีต่อรอบนะครับแข่งทั้งหมดห้ารอบสนามสำหรับรุ่นของ Superbike พันซี Rookie
ตอนนี้อยู่ใน grid ทั้งหมด สิบเอ็ด คันนะครับอยู่ใน
อ่า
grid ทั้งหมด สิบเอ็ด คัน
เอาละครับเมื่อวานนี้บอกว่าในเรื่องของการซ้อมแล้วก็
พิตตี้ครับ
qualify ทะลุไปหลายคัน
หนึ่งนาทีสิบสองนะครับเร็วที่สุดเมื่อวาน
โอ้โห เรามี time limit สิบหกกดไปสิบสองครับ
คุณ
เอาละฮะ
คุณดูบรรยากาศในสนามไปเดี๋ยวผมมาดูพิตตี้
ผ่านร้อย อาร์ ขึ้นมาสู่ S แรกครับ
ผมจะบอกให้นะคุณก๊อฟ
ฮะ
ที่ที่สวยกว่าพิตตี้อ่ะ
ครับ
คือกองเชียร์ของนักแข่ง
อ่า
แจ้งไปยังภรรยานักแข่งทุกท่านครับ
ครับ
ไปล้างหน้าเลยนะครับตอนนี้ท่านสวยกว่าพิตตี้ในบูธนะครับ
ฮะ
ภรรยานักแข่งกรุณาล้างหน้าล้างเครื่องสำอางออกด้วยครับท่านสวยเกินกว่าพิตตี้ที่เราจ้างมาฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับยัง ไม่ต้องรีบครับโอ้โหจะเสียบกันแล้วครับตีแค่
warm up ครับ warm up
warm up lap นะครับ เริ่มเปิดหน้ายางก่อนนะให้ grip ยางมันสัมผัสถนนนะครับ โอ้โห เช็ค grip ยางนะครับตอนนี้หมายเลขสิบหก นะครับ
เอาครับ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน ประมาณ เก้า คัน คาวาซากิ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ หนึ่ง คัน
แล้วก็
ดูคติ Hypermotard หนึ่งคันครับ
หนึ่งคันนะครับมี อาร์ วัน เอ็ม คันหนึ่งครับอาร์
เพิ่งแข่งเมื่อกี้เพิ่งแข่งเมื่อกี้แข่งต่อเลยครับ
วันเอ็ม
ใช่ครับ เครื่องยนต์เขา ร้อนเร็วครับ ร้อนแรงมาก เอาละครับ จับตาดูครับ holeshot ครับพี่ก๊อฟเดาหน่อย
โอ้โหยากมากครับ
เบนซ์เลสซิ่งนะ
ออกตัวดีครับเบนเลซิกครับ
โอ้โห
ออกจากกิจที่สองตอนนี้เดี๋ยวมาดูครับว่าภาพตัดมา เข้าลายในครับเน้นลายในแล้วไหลลงมาเบนเลสซิ่งครับไปแล้วครับตอนนี้ เข้าโอ้โหจะเปิดลายนี้ไปแล้วครับขึ้นนำนะครับเบนเลสซิ่งครับอัครกิจ
บอกเลยว่าเป็นสนามที่คุ้นเคยเหมือนหลังบ้านเขาครับกับอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชครับ
อ่า ก็ห่างหายล้างลาไปนานครับ
อ่าคุณตุ้มทักทายมาสวัสดีครับพี่ตุ้ม เขามีคนบอกว่าพิตตี้สู้ๆลังสรรค์สู้ๆเว้ยเขาบอก
ใครวะ
<laughs> นะฮะโอ้ นะครับ
พี่ๆที่อยู่ขอบ track นะครับที่อยู่ขอบ track นะครับไม่กางร่มนะครับพี่ๆอยู่ขอบ track ไม่กางร่มนะครับ
ซันต้าคันไหนพี่ซิปซันต้า อ๋อตอนบ่ายนะ ห้ารอบสนามครับตอนนี้ผู้นำอยู่เป็นหมายเลขห้าสิบเอ็ดครับ Area ห้าสิบเอ็ดครับเบนเรซซิ่งครับ
อัครกิจครับ
เอาละครับ
เบนเลสซิ่งตัวนี้ขึ้นนำแล้วครับ
เหนือสิ่งอื่นใดนะครับความฟิตของร่างกายครับของ Area ห้าสิบเอ็ดแล้วสิบหกครับกำลังจะขึ้นมาครับ หมายเลขสิบหก เอาละครับมีเสียงตะโกนไกลๆมาว่าอย่านะอย่า
อ่าภาคเองไหมครับภาคเองเลยครับ
เอาเอาไม้ไปเอาไม้ไป เอาครับผ่านด้านหน้าไปแล้วครับอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชเบนเรซิ่ง
รอบแรกไปแล้วครับสิบหกอ่อนนะครับ
ต่อเวลาเป็นผู้นำมาหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวิครับ
นพพรนะครับสิทธิกาปุกสตาร์สุดท้ายตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่สี่ครับ
และอีกไม่กี่วันจะเป็นวันเกิดของเขาครับรัฐธรรมนูญบุญสอง
อ่า
ใช้หมายเลขสิบและชื่อนี้เขาน่าจะเกิดสิบธันวาแหละผมเดา อันนี้อาจารย์ทีเดานะอ๋อใช่ใช่ไหมถูกต้อง
อ่า
นะครับถ้วยใบนี้จะเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีของรัฐธรรมนูญเลยครับ
เอาละครับเสียบไปแล้วครับตอนนี้ อันดับที่สามครับเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้การ battle สองสามสี่
จริง จริงๆถ้าผมเป็นแก๊ง ซี พี ทู นะ
ครับ
กำแพงผมไม่ทาสีหรอก
ผมเป็นแก๊ง ซี ทู อย่างเดียวได้ไหม
ซี พี ทู อ่ะ ซี พี ทู ผมผมตอกไม้เอาแล้วเอาถ้วยทำเป็นกำแพง
ครับ
เยอะจริงๆ
เอาแล้วครับมาดูเกมครับ
แกว่งแกว่งครับแกว่งแกว่ง สำหรับเพทราครับหมายเลขสิบหกครับแกว่งแกว่ง
เอาแล้วครับเบน เบนครับโดนจี้ตูดแล้วครับตอนนี้เบนครับจะรอดไหมครับ
เดี๋ยวนะข้างหลังใครในมาวะ
มาแล้วครับเบนครับ
ในเอสโอ้โห
ยังไงครับห่างหายไปนาน
เอาแล้วครับเบสโดจี้แล้วครับ อาเพทราเอาครับจากเรสเอครับ อาร์ วัน เอ็ม กับ อาร์ วัน ครับ
แม่พอเข้าทางตรงทำไมนั่งหลังตรงกันเลยครับกลัวทะลุเวลา
โอ้ยหนึ่งนาทีสิบเจ็ดแล้วนะครับ โอ้
เรียบร้อยไป
ยัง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 
นี่ไง
ไปแล้วครับหนึ่งคันครับ
ไป
อ๋อ
ไปแล้วครับ
รับไอติม Dairy Queen ไปนะครับหลัง
เรียบร้อยครับ
ดีคิว
ดีคิวเรียบร้อยหนึ่งคันครับผม
รังสรรค์ครับ รับไอติมยักษ์คู่ไปหนึ่งแท่งครับเย็นๆเลยฮะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กินคนเดียวด้วย เขามีเพื่อนไปกิน
ใครอะ
สามคนครับ
เอกทัศน์ครับคาวาซากิครับยินดีด้วยครับ บอสเอครับ
ไม่ใช่
โอ้โหโทษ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 
ไม่ใช่ กิตนเรศกิตนเรศ
วาย อาร์ ซี พัทยาครับสามคนนั่งกินไอติมครับ ดี คิว ครับเดลิควีน
สบายแล้วครับ
โอ้เบนซ์แม่งสุดว่ะ
สามคันครับ
ว่าแล้วทำไมมาออกโค้งมาเอ๊ะ
ทำไมยกคันเร่งใช่ไหม
เอ๊ะ
อ่า
ว่าเอ๊ะ
เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับ
ในเรื่องของ time limit ที่มันมีจำกัดอยู่ด้วยครับ
รุ่นต่อไปนะครับ
คืออย่างนี้ครับ
ความเร็วความแรงมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นนะฮะ
คืออย่างนี้ฮะในรุ่นของพัน Rookie เนี่ยนอกจากใช้เครื่องยนต์นะครับนอกนอกจากใช้เครื่องยนต์ใช้ร่างกายแล้วสมองด้วยครับตอนนี้ครับ อ่าสกูตเตอร์สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยซีซี Open Class A และ Class B นำรถไปที่ปากทาง pit เลยครับ
เอาแล้วครับในเรื่องของ time limit ที่มันมีความกดดันครับเอาแล้วครับ
หนึ่งนาทีสิบหกตอนนี้ที่เหลือ
มาดูครับมาดูครับ
ปล่อยเขาขี่ไปปล่อยเขาขี่ไป
สิบสี่ครับสบายแล้วครับตอนนี้ไฮเปอร์
เบนยังอยู่ครับเอาครับ ยังอยู่ครับอัครกิจครับ
ขี่แบบไม่เอาอะไรเลยครับเน้นความมันนะครับรังสรรค์ภูเขียวปัดครับ
รังสรรค์บอกไม่สนใจ
ไม่สนใจแล้วครับ
เน้นเข้าร่วม
ไหนๆกูทะลุแล้วกูก็ขี่ให้แม่งเต็มที่ไปเลยครับ
ครับรังสรรค์กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยทำไมรถวันนี้รถเราแรงกว่าคนอื่นวะ คือตอนนี้กำลังลืมอยู่
ต้อง ไปโทษทีมงานเลยครับทำรถแรงชิบหาย
ครับ อัครกิจวรโรจน์เจริญเดชเก่งมากครับ การ การสื่อสารของทีมงานสุดยอดมากครับ เบนซ์นี่เหลืออีกหน่อยเดียวนะครับ
อีกหน่อยเดียวทะลุครับ
ครับ
เวลาฉิดเฉียดครับนพพรเช่นเดียวครับ
สกูตเตอร์สามร้อย
นพพรสุทธิกาตู
สามร้อยห้าสิบ Class A และ
เอ๊ะ
Class B นำรถไปรอที่ปากทาง pit ด้วยครับแก๊งเนี่ยสกูตติแกน
อ่าไป
ไปเลย
ไปเลยครับสกูตเตอร์สามร้อย สามร้อยห้าสิบ นะครับ
แก๊ง
ไปในปากทางพิษเลย
แก๊ง แก๊งออโต้ทั้งหลาย
มาดูเกมมันต่อครับตอนนี้สลับสับเปลี่ยนหน้าขึ้นมาแซงครับแซงทีไรทะลุแม่งทุกคันเลยครับตอนนี้
ไปไปดันไป อ่าตอนนี้
มาดูฮะ
ตอนนี้จากพิซิปยืนยันมาที่ ดี คิว นะครับมีเอกทัศน์เศรษฐีธัญหารนะครับโมโตไรแฟนจันทบุรีนะครับแล้วก็กิตนเรศเย็นสวงครับ วาย อาร์ ซี พัทยา ซุปเปอร์สปอร์ตสี่ร้อย Open B นำรถไปติดทานซุปเปอร์สปอร์ตหกร้อยซีซีนำรถไปติดทาน sport bike สองร้อยซีซี Open Class A และ B นำรถไปติดทานครับ Big Scooter Open Class A และ Class B นำรถไปติดทานด้วยครับ
เดี๋ยวปีหน้า Rookie ขยับเวลาลงให้หน่อยนะสิบหกมันเหลือสักสิบสี่
โอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวจะขี่กันเนี่ยมันอันตรายในเรื่องของการยกคันเร่งไง
ทีมงานเสียงครับช่วยเร่งเร่งมอนิเตอร์ข้างหลังเลย
หรือไม่ก็หาอะไรไปล็อกคันเร่งให้แม่งบิดได้แค่นี้พอไม่ต้องมากกว่านี้นะ
<laughs> นี่ล็อกคันเร่งเหรอ
เออเอาตัว
เอาครับ
stop ไปล็อกไว้
รอบสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
รอบสุดท้ายครับ last lap ครับห้ารอบสนามครับ
ต้องบอกว่าแต่ละคนนี่ถือว่าสุ่มเสี่ยงนะครับสิบหกต้นๆนี่นะฮะ
เบนซ์เรซซิ่งกำลังจะรับแชมป์แรกของเขาครับในการแข่งขัน
โอเบนบอกว่าให้นำไปก่อนครับแต่เราขี่คุมเวลาแล้วก็
ไม่ตอนนี้เบนซ์น่ะ <laughs> ขี่นำอยู่ area ห้าสิบเอ็ดครับ
ยังไม่นำนี่ปักพลิกได้เห็นไหม
เห็นไหม
หกเก้า หกเก้านี่ถือขี่สิบหกหนึ่ง
ณัฐกรอิ่มใจสุขครับ
โอ้เบนปล่อยครับ
แล้วดูครับ
เบนปล่อยให้ฮะ แล้วมาดูครับเวลาทะลุไหมเบนดูก้มดูเวลาแล้ว แล้วก็ไปแซงตอนสุดท้ายครับเบนโอ้เข้าไปยังไงฮะ
เรียบร้อยครับ
อ้าวโอ้โหครับทะลุครับ
อ้าว โอ้ยเบนสุดยอดเกือบไป โอ้ เอาครับเบนได้ที่สองไปครับอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชครับ ณัฐกรอิ่มใจสุขครับ นิดเดียว อันดับหนึ่งครับ ออคิดปาล์มโฮมหัวหินเรซซิ่งทีม ซี พี ทู ครับ อ่า แล้วก็ พันธวัฒน์เดี๋ยวนะครับตอนนี้กำลังปรับอยู่ครับดีคิว
เดี๋ยวขอปรับปรับอ่านี่ไงมาแล้วเนี่ยสรุปแล้วเรียบร้อยณตอนนี้ครับ
มาละ สี่สิบกาลาดโอเวอร์โอเวอร์สเปซจูเนอร์
หมายเลข ครับ
พันธวัฒน์นันทพันธ์ครับอันดับสามครับ
อ่า
นพพรสิทธิการปลูกครับ ที ดี อาร์ Racing Team ซี พี ทู Racing Team อันดับสี่
ครับ
และ เพทราเอาเรส เอ็น เอ อาร์ วัน เอ็ม ครับที่ห้าครับ
โอเคตามนี้นะฮะ
ยามาฮ่าชักแถวมาเลยครับห้าคัน
ได้แชมป์ประจำได้แชมป์ประจำรายการด้วยนะครับสำหรับณัฐกรอิ่มใจสุขนะครับ
สกูตเตอร์สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ซีซี